ตอนนี้นะครับพระขุนแผน มหาพูดพายทองคำ หลวงพ่อรวยวัด มาบตาพุธจังหวัดระยอง นะเปิดจองมาไม่กี่ชั่วโมงยอดเต็มจำนวนเลย โดยเฉพาะงานลุ้น เจ็ดสิบลังยอดเต็มนะฮะ ยอดเต็มแล้วก็มีการบวกกันขึ้นนะรุ่นนี้ถือว่าแรงพอสมควร อาอาการที่แรงหนึ่งก็คือว่าจำนวนเขาสร้างไม่เยอะ อันนี้แหละจำนวนเขาสร้างไม่เยอะเลยทำให้นะการต้องการมี นะการต้องการมีนะครับพระขุนแผนมหาพูดพายทองคำจะเสกวันที่สามสิบเอ็ด นะมกราคมนี้ที่วัด แล้วเขาก็นะเสกนำเลิกไปแล้วตะกรุดนะตะกรุดทอง เสกนำเลิกนะครับนะชุดนำเลิกแปดสิบแปดองค์ผมมีอยู่ในมือหนึ่งองค์มาให้ท่านดูบางคนบอกว่าไม่ได้แล้วเพราะว่ายอดยอดจองมันเต็มแล้วเต็มจริงๆทุกองค์มีเจ้าของหมดแล้วนะครับนะผมจับเนี่ยผมยังต้องจับแบบเบาๆเพราะว่ามีเจ้าของอยู่แล้วนะครับนะนี่ฮะอันนี้เป็นแบบนะเป็นแบบนำเลิกฮะ นำเลิกนะตะกรุดทองคำสามดอกนะครับนะอันนี้มีแค่แปดสิบแปดองค์เท่านั้นนะทองคำสามดอกนะครับแล้วนี่คือหลวงพ่อรวย ท่านเจิมเรียบร้อยแล้วนะครับนะท่านเจิมเรียบร้อยแล้วนะด้านหลังมีอักขระยันต์แล้วก็มีนะมีโค้ดนะโค้ดรวยแล้วก็มีหมายเลขนะครับอันนี้เป็นพระขุนแผนมหาพูดพายทองคำหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุธจังหวัดระยองนะครับสามสิบเอ็ดนี้จะเสก นะ พูดถึง นะพูดถึงขุนแผนอีกรุ่นหนึ่งนะขุนแผนอีกรุ่นหนึ่งเป็นขุนแผนพายเจตพูดมหาโภคทรัพย์หลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้วฮะนะพัฒนารามสระแก้วอันนี้เป็นขุนแผนมหาผู้นะขุนแผนเจตพูดนะพายเจตพูดมหาโภคทรัพย์ พายเจตพูดมหาโภคทรัพย์นะครับเปิดจองนะ พอเปิดออกมาพอเห็นเนื้อเห็นอะไรยอดไหลแล้วครับนะของหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลรู้สึกในต่างประเทศมีเริ่มปิดกันแล้วนะฮะรุ่นนี้ก็สร้างน้อยแค่เจ็ดสิบลังเหมือนกันนะครับนะพระขุนแผนพายเจตพูดเขาจะเป็นพระขุนแผนนะฮะเนี่ยนะพระขุนแผนจะเป็นนะนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้วแล้วก็จะมีถุงทองนะมีกุมารนอนนอนอยู่นะครับนะด้านหลังเป็นอักขระยันต์อันนี้เป็นของ นะหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้วนะเนื้อเขาเนี่ยนะต้องส่องฮะนะส่องแล้วจะเห็นมวลสารจัดจ้านมากนะมีหลากหลายทีเดียวนะครับนะหลากหลายทีเดียวอันนี้เป็นเนื้อจริงแล้วทั้งนั้นนะครับนะเนื้อจริงแล้วก็เปิดสั่งจองอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่นะของหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลถามว่า วัตถุมงคลของหลวงปู่บุตรดาน่าเก็บไหมเก็บได้ฮะนะตามเก็บได้รุ่นไหนท่านชอบท่านก็ตามเก็บเอาเพราะจำนวนนะจำนวนสร้างไม่เยอะฮะจำนวนสร้างไม่เยอะนะครับมาที่พอดีเขาส่งนะส่ง ตัวนะปั๊มลองพิมพ์มาให้ผมก็มาดูกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่จะจะจองนะครับนะก็จองกันได้อันนี้เป็นเหรียญ นะเป็นเหรียญเจริญพรฮะ เหรียญเจริญพรอันนี้เป็นตะกั่วลองพิมพ์ฮะนะเหรียญเจริญพรรุ่นแรกหลวงปู่คำจันทร์วัดบ้านเมย จังหวัด นะกาฬสินธุ์ฮะนะหลวงปู่คำจันทร์หรือที่เรียกว่าหลวงปู่ฟอร์จูเนอร์ ทำไมถึงเรียกหลวงปู่ฟอร์จูเนอร์ผมเล่าให้ท่านฟังแล้วนะครับนะก็คือว่า นะฟอร์จูเนอร์เนี่ย นะโดนนะโดนรถ นะ พลิกแล้วทับแบนแต๋เลยแต่คนในรถรอดตายนะ นี่เขาเรียกหลวงปู่ฟอร์จูเนอร์ฮะนะนี่ด้านด้านหน้านะครับเป็นแบบครึ่งองค์แล้วก็มีคำว่าเจริญพรอยู่ด้านบนนี่เขานะเปิดจองอยู่ในขณะนี้แล้วก็กระแสกระแสมาดีเหมือนกันนะนะหลวงปู่คำจันทร์หลวงปู่ฟอร์จูเนอร์มาดูด้านหลังหน่อย นะด้านหลังด้านหลังนี่ฮะ เป็นอักขระยันต์นะตอนนี้ใครสนใจก็สั่งจองกันได้นะครับนะเจริญพรเนี่ยทุกเกจิต้องมีนะต้องมีเจริญพรนะครับทำไมต้องมีเจริญพร นะเพราะว่าเจริญพรเป็นคำที่ดีแล้วก็เกจิทุกองค์ส่วนใหญ่จะดังเหรียญเจริญพรนะครับนะดังเหรียญเจริญพรฉะนั้นรุ่นนี้ก็ถือว่า น่าสนใจใครอยากสั่งจองนะครับก็สั่งจองกันได้เหรียญเจริญพร หลวงปู่คำจันทร์หรือหลวงปู่ฟอร์จูเนอร์ฮะ มารุ่นนี้นะครับวัดเนี่ย นะทางพระอาจารย์พิสิทธิ์นะฮะท่าน ท่านให้ นะท่านให้ที่ปั๊มลองพิมพ์มาเลยนะครับมีชุดเดียว ท่านบอกว่าให้ผมมาก่อนนะครับส่วนที่วัดไม่มีนะฮะไม่มีให้ดูนะครับเพราะอยู่ที่ผมนะผมมาให้แฟนรายการดูแล้วอยู่ที่ผมนะถ้าจะไปดูที่วัด มีแค่รูปนะครับวันที่ยี่สิบหกมกราคมเขาจะเปิดจองรุ่นนี้ครับแม่เขาปั๊มลงพิมพ์มาแล้วเหรียญสวยมากหลวงพ่อรวย อัคคสาโร วัดมาบตาพุธจังหวัดระยองนะรุ่นนี้นะรุ่นนี้ นะใบจองเขาจะเริ่มเปิดจองในวันที่ยี่สิบหกนะฮะ น่าจะเป็นวันพุธเขาบอกว่าเป็นวันแห่งการเจรจาแล้วเป็นวันที่นะเป็นวันแห่งฤกษ์นะนำนะครับในการจองเขาบอกว่านะยอดจองไหลแน่สำหรับรุ่นนี้ก็ลองดูนะครับนะลองดูว่าจะไหลแค่ไหนอย่างไรวันที่ยี่สิบหกครับนะเหรียญเสมาครึ่งองค์ หัวม้านินมังกร หลังนะครับนะหลังเสือฮะนะรุ่นรวยมหาบารมีฮะรวยมหาบารมีนี่รุ่นนี้นี่สวยไหม นะสวยแต่ถ้าดูนะ ถ้าดูดูจากจากปั๊มเนี่ยเหรียญก็จะจะค่อนข้างใหญ่นิดนะ นะขนาดเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นิดนะ นะถ้าดูจากตรงนี้นะ นะครับนี่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังฮะแต่ว่าคม นะคมลึกนะเรียกว่าคมชัดลึกแหละเนี่ยฮะคมฮะ นี่นะสำหรับเหรียญรุ่นนี้เดี๋ยวเขาจะเปิดสั่งจองวันที่ยี่สิบหกนะครับนะก็ แล้วเขาสร้าง นะสร้างไม่เยอะด้วยนะครับสร้างไม่เยอะด้วย นะสร้างไม่เยอะด้วยก็เตรียมนะครับเตรียมสอบถามทางวัดได้นะสำหรับเหรียญเสมา ครึ่งองค์หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองหัวม้านินมังกร หลังเสือรุ่นรวยมหาบารมี วัตถุประสงค์สมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์หลังใหม่ฮะ ได้บุญด้วยได้ของดีด้วยนะหลายคนบอกอย่างเนี้ย พอผมไปถ่ายทอดสดนะเมื่อวานเนี่ยมีคนดูถ่ายทอดสดเยอะมากนะ อยากจองอยากจองอยากจองจองอะไรล่ะครับเขาถ่ายทอดสดพิธีมันจบแล้วเขาเปิดจองไปนานแล้ว เสกปุ๊บเนี่ย ก็ต้อง นะบูชาได้เลยนะหลังจากนั้นท่านก็ไปบูชาที่วัดบูชาที่ศูนย์หลวงพ่อเสน่ห์ฮะ หลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีอยู่ที่อุทัยธานีหลวงพ่อเสน่ห์อายุเก้าสิบปี หลวงพ่อเสน่ห์เนี่ยเป็นสาย นะที่มีสายสัมพันธ์กับหลวงพ่อเดิมฮะ นะหลวงพ่อเสน่ห์ เก่งองค์นี้นะแล้ววัตถุมงคลก็มีไม่เยอะถ้าพูดกันง่ายๆไม่ช้ำ นะไม่ช้ำล่าสุดเนี่ยมีพระปิดตาจัมโบ้รุ่นมหาเศรษฐีมหาเสน่ห์เปิดจองฮะแล้วสร้างน้อย นะสร้างน้อยครับ นะน่าสนใจทีเดียวแล้วเนื้อก็สวย นะเนื้อก็สวยพิมพ์ก็สวยเขาทำเป็นพิมพ์จัมโบ้คล้ายๆนะพิมพ์จัมโบ้หลวงปู่โต๊ะครับเขาให้ตัวอย่างผมมาแต่ตัวอย่างผมต้องไปคืนเขานะเพราะว่ามันเป็นองค์จริงนะเขาให้ตัวอย่างมาสวย นะท่านไม่จองไม่ได้นะครับนะติดไปนวมกันไม่บ้างนะครับนี่ฮะ นะ ของหลวงพ่อเสน่ห์นะวัดพันศรี นะอยู่ที่อุทัยธานีนะครับนี่สวยมากนะแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยนะครับนะเป็นจัมโบ้ แล้วอูม นี่นะ สวยนะแต่ละองค์แต่ละองค์นี่เฉียบขาดทีเดียวเนี่ยครับ นี่แล้วก็ผมจะบอกให้นะ นี่โอ้โหส่องไปเนี่ยแจ่มเลยนะถ้าดูเนื้อน้ำเงินน้ำเงินนี่น้ำเงินอือหือ นะแจ่มนะแจ่มนี่ นะนี่ฮะมาดูดำหน่อยดำดูดีนี่
สรุปได้สนับสอง
นะแล้วมาดูนี่
ได้ส
เนื้อ
ได้คิวมา
เขาเรียกว่าเนื้อยอดนิยมนะครับเนื้อเรืองแสงฮะเรืองแสงยังไงถ้าดูดูกลางวันก็จะดูแบบธรรมดานะแต่ถ้าดูกลางคืนเขียวเลยเรืองแสง นะเรืองแสงนี่องค์นี้ครับ นะองค์นี้เห็นไหมธรรมดาใช่ไหมธรรมดาแต่ท่านต้องไปดูในที่มืดฮะนะจะเป็นองค์สีเขียวทั้งองค์เลย นะเรืองแสงครับนะเรืองแสงนี่ผมไม่นะผมก็ไม่ นะอยู่ในที่สว่างเนี่ยนะเนี่ยฮะนะท่านจะเริ่มเห็นนะเขาสร้างน้อยมากนะเนื้อเรืองแสงนะเนื้อเรืองแสงถ้าไปเลี่ยมแล้วไปเดินกลางคืนฮะนะเหมือนอุลตร้าแมนเลยนะเดินกลางคืนนี่นะครับเขาจะเห็นเลยลำแสงออกมา เขียวปีออกมาเลยถ้าใส่ด้านนอกนะนะจะเขียวออกมาเลยนี่ฮะนะเรืองแสงซึ่งปัจจุบันเขากำลังนิยมนะนะหลายหลายคนกำลังนิยมแล้วก็นะมีการประมูลมีการเล่นหากันราคาสูงรุ่นนี้เขาก็มีเรืองแสงด้วยนะพระปิดตาจัมโบ้รุ่นมหาเศรษฐีมหาเสน่ห์นะหลวง นะหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีอุทัยลุ้นละโอ้โห ทำไมเบาอย่างเงี้ยราคาเขาลุ้นละร้อยยี่สิบบาทโอ้โห นะลุ้นละร้อยยี่สิบบาทนะลุ้นเบามากเลยนะครับนะราคาเบามากนั้นใครที่สนใจหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีองค์นี้นะ นะมองเลยเล็งเลยระยะยาวๆนะครับ นะที่ผ่านมาเนี่ยนะมีการทำประชาสัมพันธ์ท่านน้อยนะมีการบอกกล่าวน้อยเป็นระฆังเสียงดีที่มีการประชาสัมพันธ์น้อยถ้ามีการบอกกล่าวเยอะๆการประชาสัมพันธ์ดีๆหลวงพ่อเสน่ห์องค์นี้น่าจับตามอง นะเพราะว่าท่านมีพร้อมอ่ะ ว่าวัยวุฒิคุณวุฒิมีพร้อมเลยนะการเป็นเกจิอาจารย์ที่มีนะที่มีเกจิอาจารย์บวชให้ไม่ว่าจะเป็นพระอุปัชฌาย์พระกรรมวาจาจารย์พระอนุศาสนาจารย์ส่วนใหญ่เป็นเกจิทั้งหมด หายากนะครับนะหายากนะนี่แล้วท่านก็ปัจจุบันท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังด้วย